ใน skincare routine ของก้อยนะคะ พี่น้องคะก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็นเซรั่มรกม้าหรือว่าเซรั่มอีฟนะคะ เป็นตัวช่วยให้ผิวหน้าขาวใสลดรอยสีฝ้ากระจุดด่างดำใครที่เป็นฝ้าหนาๆต้องตัวนี้เลยจ้า เออแล้วต่อมาก็เป็นตัวไฮยาอีฟนะคะ เป็นเซรั่มไฮยาที่คนผิวสามารถใช้ได้ ตัวนี้ก็มักตรงที่ว่ามันเฮ็ดๆใส่ไปแล้วหน้าเฮาสิเด้งฟูค่ะพี่น้อง กระชับรูขุมขนได้ดีเลยนะคะอุ้ยก้อยฮักแห้งค่ะพี่น้องราคาเบาๆนะคะ โอ้แล้วเราก็บำรุงบนไปค่ะเพอหน้าเขาเป็นสิวแล้วเนาะ <laughs> และตัวต่อมานะคะก็เป็นตัวครีมเจลอีฟครีมหน้าใสของอีฟนะคะก็คือเป็นตัวที่เป็นแบบว่าช่วยลดรอยสีฝ้ากระจุดด่างดำเหมือนเซรั่มรกม้าแหละแต่ว่าบำรุงโครงสร้างผิวชั้นนอกนะคะทุกคน ตัวนี้ก้อยกะฮักแห้งเป็นตัวที่แบบอยากใส่มาโดยตลอดเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็จบท้ายด้วยการทารักแร้ก่อนนอนค่ะทุกคนค่ะครีมรักแร้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แถมสำหรับคนที่สั่งซื้อสินค้าอีฟครบ พันห้าร้อย นะคะ หรือถ้าต้องการ สอง กระปุกก็สั่งไปเลยค่ะอ่า สามพัน บาทนะคะทุกคน บ๊ายบาย